กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
อ่ะอีกข่าวหนึ่ง ที่พลาดไม่ได้จริงๆไม่อยากจะพูดเอาสักนิดนึงเอาสักนิดนึง นะ นะครับมีคนไปแจ้งยุบพรรค เพื่อไทยแล้วนะวันนี้นะโดยคุณศรีสุวรรณจรรยาไปแจ้งกับกกต.ไปยื่นหนังสือเพื่อที่จะต้องการให้ยุบพรรคเพื่อไทยโดยให้เหตุผลว่า นะคุณทักษิณชินวัตร นะครับคุณทักษิณชินวัตรนะครอบงำพรรคเพื่อไทยเอาแล้วล่ะครับข่าวนี้โอ้โห นะ ผมก็อ่านจากเพจของอีหาก็ต้องให้เครดิตเพจอีหานะข่าวข่าวข้อมูลครบถ้วนจริงๆเพจอีหาเนี่ย คือคือถ้าใครตกนะเทรนข่าวไหนนะ ในเกี่ยวกับการเมืองนะให้ไปดูเพจอีหาแล้วจะทราบทุกอนูได้ข้อมูลครบถ้วนครับเพจอีหานี่ผมอ่านทุกวัน นะโอ้โห เอาทุกเม็ดเหมือนกันเพจนี้นะดีจริงๆของเขาดีจริงๆข่าวละเอียดดีฮะขอชมเชยนี่อ่ะ นี่เพจอีหา คุณทักษิณมาก็บอกว่าอย่าทิ้งผมนะอย่าทิ้งผมนะเนี่ย พรรคเพื่อไทยโทษทีโทษทีเอานี่ออกแล้ว คุณทักษิณบอกอย่าทิ้งผมนะ นะครับอย่าทิ้งผม นะสืบเนื่องมาจากที่คุณศรีสุวรรณจรรยาไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทย วันนี้นะครับ ไปยื่นเรียบร้อยแล้วกกต.นะรับหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ นะข้อหามันมาจากนี่มันปมโพสต์เชียร์ผู้สมัครอบจ.ที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นฐานเสียงของบ้านเกิดของ ดร.ทักษิณชินวัตรนะ บ้านเกิดของคุณทักษิณ ซึ่ง มองว่าเชียร์กันไปเชียร์เชียร์กันมาในเขตพื้นที่อบจ.จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเอาพูดกันง่ายๆคนน่ะ เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของคุณทักษิณเขาก็เป็นคนที่นั่นจะไม่ให้เขาเชียร์แล้วจะให้เขาทำอะไรนั่งกระดิกนิ้วเล่น ฮะจะให้เขาไปขี่เครื่องบิน วี ไอ พี เล่นฮะ หรือว่าจะให้เขาไปนั่งเรือดำน้ำเล่นเหรอคนบ้านเดียวกันเขาก็ต้องเชียร์ของเขาสิ คนเชียงใหม่เขาก็ต้องเชียร์คนเชียงใหม่ด้วยกันแล้วมันผิดตรงไหนอะ ฮะ วันนี้ อ่าเขาโดนโทษการเมืองไปแล้วก็เชียร์ก็ครอบงำตรงไหนอะ ถูกไหมจะเชียร์ใครจะรักใครจะชอบใครมันอยู่ที่ความศรัทธา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ผลประโยชน์ในจังหวัดเขาแล้วคุณไปยุ่งอะไร ถูกไหม วันนี้เนี่ยนะครับเกิดเป็นกระแส ใหญ่โตมโหฬารวิพากษ์วิจารณ์ดร.ทักษิณชินวัตรต่างๆนานาเสียเสียหายหาย คือสาปส่งเขา คือรังแกเขารังแก คุณทักษิณชินวัตรจนเขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอ้าวใช้บทบัญญัติความ ยุติธรรมส่วนตัวของพวกคุณกลั่นแกล้งเอากฎหมู่มารังแก คนธรรมดาประชาชน คนคุณทักษิณจนเขาไม่มีแผ่นดินจะอยู่นะบอกว่าถ้าแน่จริงก็มารับ มาให้ศาลตัดสินความยุติธรรม มาตัดสินความผิดความถูกมารับโทษก่อนไหมคุณทักษิณเนี่ยนะที่มีคดีแต่ละคดีเนี่ยนะ มารับโทษก่อนไหม ที่เมืองไทยน่ะ อย่าหลบหนีได้ไหมคุณทักษิณก็สวนมาแล้วครับว่าก่อนให้ไปรับโทษอ่ะให้ความยุติธรรมกับเขาก่อนได้ไหม ฮะวันนี้ให้ความยุติธรรมกับคุณทักษิณก่อนได้ไหม ก่อนที่จะให้เขาไปรับโทษอ่ะความยุติธรรมบริสุทธิ์ยุติธรรม เอาตรงไหนมาวัด ไอ้ที่คุณมากล่าวหาแต่ละคดีเนี่ย คุณเอาตรงไหนมาวัดความยุติธรรม นะ วันนี้ก่อนที่จะให้เขาไปรับโทษหรือมารับโทษที่เมืองไทยอ่ะเอาความยุติธรรมคืนให้กับเขาก่อนได้ไหมเขาถามหาถึงขนาดนี้คุณคือเขาโดนรังแก ในเมื่อคนมันโดนรังแก จะไม่เขา ไปต่อปากต่อคำเขาก็ไม่ต่อปากต่อคำเขาก็ไม่กัด ไม่ต่อปากต่อคำด้วยบอกให้เขาแพ้เขาก็ยอมแพ้บอกให้เขาไม่กลับประเทศไทยเขาก็ยอมไม่กลับประเทศไทย วันนี้ใครมาน่าสงสารกันแน่คุณก็ดูสิเขาหนีจนไม่รู้จะหนียังไงเขาอยู่จนนะ ประเทศไทยไม่มีโอกาสได้กลับกันแล้ววันนี้เขาเห็นดีเห็นงามกับคนของเขาเขาเชียร์คนในจังหวัดเขาเขาเชียร์คนในบ้านเกิดเขาก็ยังไปหาเรื่องไปตอแยเขาพวกคุณเองแหละเป็นคนที่ไม่เคยจะก้าวข้ามผ่านทักษิณสักที ไม่เคยเลย นะตอแยกัดอยู่นั่นแหละ นี่วันนี้เป็นเรื่องในจังหวัดของเขาเป็นบ้านเกิดของเขาเขาจะเชียร์ใครไม่ใช่ว่าเขาไปครอบงำเขาจะพูดอะไรอะไรยังไงกับใครมันเป็นสิทธิ์ของเขา แล้ววันนี้จะรังแกกันไปถึงไหนเอานี่คือคำถาม จะรังแกคุณทักษิณกันไปถึงไหน ถูกไหมผมมองว่าเนี่ย ไม่ได้มองว่าผมจะไปชอบคุณทักษิณหรือเกลียดคุณทักษิณแต่เป็นการส่วนตัวแต่ผมมองว่าถ้ารังแกกันประมาณนี้ถึงขนาดนี้มันไม่ใช่คนไทยทำกับคนไทยด้วยกัน คุณใจร้ายใจดำมันเกินไป ถูกไหมไหนบอกคอมโพไมซ์ไงไม้ผีอะไรล่ะคุณดูสิครับคนไทยด้วยกันคุณจะรังแกกันให้เขาตายกันไปเลยกันไปตายกันไปข้างนึงเลยมันก็ไม่ใช่ไหม วันนี้เนี่ยที่ประเทศไทยมันก้าวข้ามอะไรไม่ได้ไปสักอย่างเนี่ยก็เพราะเนี่ยคุณดูสิ คุณกัดกันเองฆ่ากันเอง จองล้างจองผลาญกันเอง นะแต่กลับต่างประเทศเราโอ้ยกลัวขี้หดตดหายนะต่างประเทศกลัวโอ้แต่ละคนไทยนี่แน่จริงกับกับคนกันเองกับคนไทยกันเองเท่านั้นแหละ แต่คนชาวต่างประเทศเราโอ้ยกลัวขี้หดตดหายไปหมดเลยไอ้คนพวกนี้ดูที่ครับ ดูที่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยรังแกไปรังแกไปนะคุณทักษิณชินวัตรบอกรังแกไปไม่เป็นไร จะไม่ให้ครอบครัวผมอยู่ในเมืองไทยผมก็ คุณบอกว่าถูกผมก็บอกว่าถูกเอาไม่เป็นไร คุณบอกจะยังไงผมก็บอกว่าอย่างนั้นแล้วเป็นไรเขายอมถึงขนาดนี้นะคุณ นี่ถ้าเป็นคนที่แบบว่าเขาต้องการเอาเรื่องเอาราวนะเขาทำให้ประเทศชาติประเทศไทยไม่สงบเขาก็ทำได้ด้วยอำนาจเงินเขา ด้วยอำนาจของพวกพ้องที่เขามีทั้งประเทศทั้งทั้งโลกเนี่ยเขาก็ทำได้ประโคมแบนประเทศไทยเขาก็ทำได้พูดให้ประเทศไทยเสียเสียหายพ้น ไอ้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเขาก็ทำได้ด้วยขีดความสามารถเขาไม่ยากหรอกครับถ้าเขาจะทำลายประเทศไทยอ่ะผมพูดเลย นะถ้าทักษิณชินวัตรเขาจะทำลายประเทศไทยป่านนี้ประเทศไทยไม่เป็นอย่างนี้หรอกผมจะบอกให้ ถ้าเขาจะยึดเครดิตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาจะทำลายความน่าเชื่อถือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ นะเขาจะยึดเครดิตจากสมาคมโลกการค้าระดับโลกหรือเขาจะยึดเครดิตจากทุกสิ่งทุกอย่างจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยเขาทำง่ายยิ่งกว่าพลิกพลิกฝ่ามือจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยล่มจมไปเลยก็ได้ในประเทศไทยเขาก็ทำได้คุณเชื่อเขาไหม คุณเชื่อผมไหม เพราะเขาทำง่ายครับเขาเป็นคนมีราคาค่างวดในเวทีระดับโลก เขาสามารถทำได้ทุกอย่างเขามีเงินเขามีอำนาจ เขาทำได้ทุกอย่างเขามีพรรคเขามีพวก เขาจะยึดเครดิตพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดเครดิตประเทศไทยเมื่อไหร่ก็ได้แต่ทำไมเขาไม่ทำเล่า ทำไมไม่คิดกันมั่ง ทำไมเขาไม่ทำ <laughs> นะโอ้โหสมองกลวงๆเนี่ยคิดบ้าง โอ้โหเก่งแย่งชิงดีกันนักหนาสำหรับคนไทยด้วยกันนะมึงเก่งนักหนาแล้วมึงเจ๋งมึงโจ๋ นะอืมมึงเหลี่ยมมึงสุดแล้ว มึงสุดตีนจริงๆสำหรับคนไทยด้วยกันน่ะ นี่ถ้าเขานะจะแว้งกัดพวกคุณนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือรัฐบาลชุดนี้มันง่ายจริงๆคุณเขายึดเครดิตได้ง่ายๆเลยแต่เขาไม่ทำเพราะเขาถือว่าเขาเป็นคนไทยคนหนึ่งเขาสงสารประชาชนชาวไทยทั้งโลก ที่อยู่ทั่วโลกประชาชนชาวไทยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทย เขาคิดเนี่ยไม่ใช่ผลประโยชน์แค่ประชาชนในเมืองไทยนะ คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยวันนี้ผมไม่ได้มาสรรเสริญนะแต่ผมติดตามบุคคลคนนี้มานาน นะ เขาคิดถึง ความเป็นความเขาเรียกว่าปากท้องของประชาชนคนไทยทั้งโลกที่อยู่ทุกมุมทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเยอรมันอเมริกาฝรั่งเศสโอ้ยทั่วโลกแหละ เพราะฉะนั้นเขาทำเพื่อประชาชนทั่วโลกประชาชนชาวไทยเนี่ย วันนี้คุณยังไม่สงสารเขาอีกเหรอ ยังจะเอาอะไรจากเขาอีกเหรอ ที่ผ่านมาเจ็ดปีคุณยังกอบโกยไม่พออีกเหรอ วันนี้คุณยังรังแกเขาไม่พออีกเหรอ พอได้แล้วมั้ง ถูกไหม โอ้โหผีห่าซาตานอะไรเข้าสิง พวกคุณนะกินกันไม่บรรยะบรรยังยิ่งกว่าชูชกยิ่งกว่าผีห่าซาตาน กินกันไม่จบไม่สิ้นหาเรื่องกันเป็นอันธพาลกันโอ้โหคนไทยไหนบอกคอมโพมไม เออ เป็นไงวันนี้มาเป็นชุด <laughs> เป็นชุด ขอบคุณประชาชนทุกคนที่ได้รับฟังวันนี้ผมมาตัดพ้อนะอย่ามาโทษผมนะ เพราะผมมาอยู่บนบทบัญญัติพื้นฐานของข้อมูลจริงๆนะครับนะอยู่บนข้อมูลจริงๆเอามาเล่าเอามาพูดเล่าข่าวกัน นะในยามว่างๆเออ นะ ข้อมูลขาดตกบกพร่องจุดตรงไหนขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเพราะผมเองก็ไม่ใช่เทวดาเหมือนกับ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาที่นั่งเครื่องบินขี่เครื่องบิน วี ไอ พี ขี้ในโถส้วมมูลค่ามากกว่าร้อยล้านโถส้วมนั่งทีตูดเป็นเงินเป็นทองผมไม่ใช่คนอย่างนั้นผมเลยไม่สามารถจำอะไรได้หมดบางทีข้อมูลในหัวผมที่เป็นข่าวเนี่ยที่ผมพูดไปในแต่ละเรื่องอาจจะผิดพลาดนิดๆหน่อยๆก็ขอประทานอภัยประชาชนทุกคนอาจจะเล่าข่าวแบบไม่เมามันเหมือนกับคนเล่าข่าวคนอื่นอาจจะเล่าข่าวเหมือนไม่ถึงที่สุดเหมือนกับคนอื่นอาจจะไม่โดนใจพี่น้องประชาชน เหมือนกับคนที่เล่าข่าวคนอื่นก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ผมนิดนึงนะครับแล้วจะนำสิ่งดีๆเป็นประโยชน์กับประชาชนชาวไทยทุกคนมาพูดมาเล่ากันให้ฟัง ในทุกๆท่วงทำนองวินาทีในที่ที่มันมีพื้นที่ข่าวการเมืองพยายามจะจิกพยายามจะเอาพยายามจะงัด มาพูดนะให้ได้ข้อมูลจริงๆแล้วมาวิเคราะห์เพื่อเป็นผลประโยชน์กับประชาชนทั้งประเทศ วันนี้ผมทำได้เท่านี้ นะครับวันนี้อะไรที่ผมสามารถทำและช่วย เหลือประชาชนหรือมานั่งปรับทุกข์กันด้วยกันเนี่ยแล้วช่วยแบ่งเบาอารมณ์ภายในใจที่มันคลุกรุ่นไปด้วยความทุกข์กายทุกข์ใจของประชาชนทั้งประเทศพอแบ่งเบาในจุดตรงนี้เข้ามาแบ่งเบาความรู้สึกของประชาชนทั้งประเทศได้ผมก็อยากจะทำ ผมก็อยากจะช่วย อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนทุกคนผมจริงๆผมอยากจะช่วย นะแต่สุดท้ายแล้วผมก็บอกว่าผมทำได้เท่านี้แหละ นะผมไม่ได้เก่งเลิศเลอถึงขนาดมาพูดแล้วทุกคน ประชาชนทั้งประเทศต้องฟังผม นะครับแต่ว่าโอเคแล้วล่ะมาพูดแบ่งเบาความทุกข์ของประชาชนทุกคนได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีในช่วงเที่ยงของทุกวันในช่วงหัวค่ำของทุกวันก่อนนอนก็ว่ากันไปก็เบื่อก็ทนฟังผมสักนิดหนึ่งนะครับด้วยความปรารถนาดีจากผมก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้นะครับเออ นะเออนะผมตกงานยังหางานไม่ได้เป็นกำลังใจให้นะครับคุณอะไรเนี่ยนะคุณอะไรตกงานยังหางานไม่ได้เป็นกำลังใจให้นะเออพี่อ้อมอายุหกสิบแล้วเอออายุหกสิบนะ นะครับเอาเอานะทนฟังกันนะไม่อยากแชร์ก็แชร์นะไม่อยากจะไลค์ก็ให้กดไลค์ <laughs> สุดท้ายแล้วนะอ่ะขอ หัวใจรัวๆกันนิดนึงขอเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงครับหัวใจรัวๆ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 กัน ขอบคุณพี่อ้อมมากๆครับพี่ผมก็คิดถึงพี่ผมไม่เห็นพี่หลายวันแล้วเนี่ย นะครับนะ นะแฟนเพจของเราเหนียวแน่นกันจริงๆนะครับแฟนเพจที่นั่งฟังผมเนี่ยนะครึ่งพันเนี่ย ขอบคุณจริงๆพี่จงนะพี่จงหมอนวดขอบคุณมากครับนะมีมีทุก สาขาอาชีพแล้วผมศรัทธาแล้วผมยกย่องคนทำงานใครก็ได้ทำงานผมยกย่องหมดไม่ว่าสาขาอาชีพไหน เขานะสุดยอดสำหรับผมเป็นนักสู้ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆมาแล้ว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 โอ้หัวใจโอ้มาอีกมาอีกมาอีกเร็วเร็วเร็วหัวใจโอ้โหสวยงามมากภาพแดงแดงเถือกเลย สุดยอดครับอ่ะวันนี้ ขอลา พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับราตรีสวัสดิ์ตื่นขึ้นมานะครับ นะขอให้มีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ข่าวดี วิ่งเข้าหาตัวเรานะครับใครที่ถูกรางวัลที่หนึ่งในวันนี้ เก็บเงินใช้เงินอย่างประหยัดนะครับนะอย่าหลงระเริงกับเงินจำนวนมากเพราะอนาคตมันไม่แน่ไม่นอนนะครับนะเตือน สติกันไว้นิดนึงนะครับแล้วก็วันนี้กราบลาไว้เพียงแค่นี้ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับสวัสดีครับ